ลงมาอีก เอาเริ่มออกจากถุงเลย ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ตั้ง แล้วก็ใช้กลบนะครับ หน้าดินก็ได้แต่ของผมนี่ครับมัน หน้าดินมันดีอยู่แล้วนะครับ ผมก็เลยไม่ซีเรียสนะครับ
ไม่ต้องเพิ่มอันนั้นหรอเป๊
เพิ่มมันไหน เพื่อ แถวนี้เผื่อน้อยนะครับต้องใส่ไปเยอะๆนะครับ กลัวมันน้อยเกินนะครับผลผลิตนะครับ
รากไว้เลย
ต้องการผลผลิตเยอะๆนะครับ ถมไปก่อนดิเอาดินในนี้ก่อนแต่ยอมเอาดินในนี้ก่อน นิดๆหรอก เอาแล้วก็กลบดินน้นมั่งก็ได้ไม่เป็นไรดินนี้ของเราดินคุณภาพ ดินผ่านมอก.ตรวจมา380ที่แล้ว เราก็ไปรีวิวให้มันเร็วๆๆๆๆเลยนี่
มันจะไม่ตัง
แล้วพี่ถ่ายมามีเดินไปเอาหญ้าแล้วก็ตุดติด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 เหมือนกับไอ้นู่นนะแต่เดี๋ยวนะทำเหมือนกับเป็นด้านนะอ๋อทำเหมือนกับไอ้นั้น เป็นกวินเนี่ย นะ มีไม่ต้องนั้นมั่งเหรอไม่ต้องดันดินมั่ง
ดัน
ต้นนู้นดันยังเมื่อกี้
ไม่ดีเดี๋ยวไปดัน
ยับหมดแล้วไป
นั่นเลยยอดอันนั้นหมดเลย ต้องดันนะเวลานั้นน้ำมันเข้า
แล้วปลูกเสร็จเดี๋ยวเราค่อยถ่ายใหม่ได้นะ เอามีไปเอาหญ้ามาคลุมต้นนี้ก่อนไปเร็ว ฟางรองหน้าดินนะครับ ฟางนี่ก็เป็นฟางที่ตัดหญ้านะครับ ทำตาม YouTube นะครับและจะเอาลง YouTube นะครับ
ส่วนนี้เราไม่ใส่ ปุ๋ยยาฆ่าแมลงนะคะ ผัก
ของเราเป็นอินทรีย์นะคะ
หญ้าที่เอามาใส่มันก็ไม่
หญ้าออร์แกนิกนะคะ
มีสารยาฉีดยาฆ่าแมลง
กี้เรียดหนักนะคะหญ้าเป็นไรๆค่ะ แต่เราเรียดนะคะตรงกลางก็ไม่ใส่ค่ะ
เดี๋ยวตา ก็กลัวมันโดนเยอะเดี๋ยวไปเอาเอง
ขี้ เอาใส่อันนี้มา คุมไปตรงกลางเลย อย่าไปทำมันอย่างนั้นมันดีทำรุนแรงเกินนะ